นี้นะครับ ผมได้เข้ามาถ้ำไอ้ลำแล้ว ไอ้ลำเว้ย ไอ้ลำ เออ กูหาถ้ำมึงตั้งนานเว้ย ไป ไปนู่นไป เข้าไปก่อน ถ้ำมึงนี่แม่ง โอ้ย หายากเหลือเกิน
ระวังค้างคาวนะ ค้างคาวเพียบเลยลุง
เออ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ กลับมาพบกับลุงไพรอีกครั้งหนึ่งนะครับ คือวันนี้เนี่ย ผมเนี่ยได้เดินทางในป่าเหมือนเดิมนะ และอาจจะมีบางคนนะครับสงสัยผมว่า ผมเนี่ยไม่สามารถมองเห็นเหรอ ใส่ผ้าคลุมขนาดนี้ ผมจะบอกอีกอย่างนะ ผ้าคลุมนี้เนี่ย มันเป็นผ้าบางนะ มันบางจนแทบ จนแบบว่า ผมเนี่ยมองเห็นเหมือนกับว่าผมเนี่ยไม่ได้ใส่ผ้าเลย เป็นผ้าสั่งทำพิเศษนะครับ ถึงแม้ว่าด้านนอกเนี่ยมันจะมองไม่เห็น แต่ด้านในเนี่ยผมมองเห็นชัดมาก แล้วก็ผมก็ไว้รูไว้นิดหนึ่งนะครับ ไว้หายใจ ก็นะ วันนี้เนี่ยผมก็เดินทาง ผมเนี่ยจะไปหาไอ้กอลัมนะ ว่ามันเนี่ย ตอนนี้เนี่ยมันอยู่ที่ถ้ำเนี่ย เมื่อวานมันตะโกนมาเนี่ย เกิดเรื่องอะไรขึ้นนะครับ คือถ้าเกิดว่าผมจะไปหาไอ้กอลัมหรือว่าไอ้กอลัมมันมีเรื่องเร่งด่วนกับผมเนี่ย ผมสั่งให้มันเนี่ย ตะโกนนะครับ หรือว่าส่งสัญญาณเสียงมาให้ผมจากระยะไกลนะ ก็เมื่อวานเนี่ยมันได้ส่งมาตอนช่วงประมาณ 4 โมง ผมเนี่ยยังไม่ได้เดินทางนะ เพิ่งจะมาเดินทางวันนี้ในช่วงเช้าสายนะครับ ก็นะไอ้กอลัมเนี่ยมันอาจจะมีบางอย่างที่จะบอกผม มันถึงส่งเสียงขนาดนี้สองรอบได้นะครับ เอาล่ะ ยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมจะเดินทางเนี่ย ฝากติดตามกับไลค์แชร์ให้ผมด้วยนะครับ เราไปกันเลยดีกว่าครับผม เพราะว่าเดี๋ยวไอ้ล่ำมันรอนานนะ นี่เนี่ยจะเป็นทางที่ผมเนี่ยจะไปถ้ำไอ้ล่ำนะครับ อยากจะบอกว่า แถวถ้ำไอ้ล่ำเนี่ยมันมีแตนด้วย ผมก็สงสัยเหมือนกันนะครับว่า ไอ้ล่ำเนี่ยทำไมมันไม่โดนต่อย ผมก็ไปกับมันเนี่ย ครั้งแรกผมโดนนะ ครั้งที่สองเนี่ย มันก็บอกผมว่า ให้มาทางลัด มันจะอ้อมไปได้ เพราะว่ามันอ้อมไปแล้วเนี่ย แตนเนี่ยจะไม่ต่อยนะครับ เผลอๆเนี่ยไอ้ลำเนี่ยมันอาจจะเจอ คนที่ขโมยทองไปแล้วนะครับ ยังไงก็ลองไปดูก่อนนะ เดี๋ยว โอ้ยเกือบล้มนะครับ ทางเนี่ยค่อนข้างจะเลื่น ผมจะต้องระวัง อย่างมากเลย เย่เบาเลยยี่ เหมือนว่าไอ้ลำเนี่ยจะกลับมาถ้ำแล้ว มีร่องรอยเดินด้วยนะครับ <coughs> หายใจไม่ทันเลย ขึ้นมาเขาเนี่ย ทางนี้เนี่ยมันขึ้นเขา แปลว่า เนินอย่างเดียวนะไม่มีทางเรียบเลย สูงนะครับ เราไปกันต่อดีกว่านะ ต้องระวังนะครับ ข้างหน้านี้เนี่ย มีรังแตนด้วย ผมจะหาทางก่อนนะ ผ่านเส้นทางที่มีแตนแล้วนะครับ คราวก่อนเนี่ยผมโดนหนักมาก คราวนี้ถือว่ารอดนะครับ ไอ้ลำเนี่ยมันบอกเส้นทางให้กับผมแล้ว ดูเหมือนว่าฝนเนี่ยจะตกลงมาอีกแล้ว จะต้องค่อยๆหานะ ผมก็จำถ้ำมันไม่ได้นะครับ ถ้ำมันเนี่ยค่อนข้างจะซับซ้อน มีค้างคาวด้วยนะครับ แล้วถ้ำมันอยู่ไหนวะ ทางที่ผมไปเนี่ย มันค่อนข้างจะเหมือนเขาวงกตนะ ผมจึงต้องค่อยๆตามหาถ้ำของไอ้ล่ำมัน ไม่รู้ว่าผมเลยมาหรือยังนะ น่าจะผ่านมาแล้ว ถ้ำมันเนี่ยก็ซับซ้อนมากเลย ผมก็ไม่รู้ว่าทองมันเนี่ยหายไปได้ยังไง น่าจะเลยมาแล้วนะครับ เดี๋ยวกลับลงไปดูก่อน ไม่เจอนี่แย่เลยนะ คงจะต้องตะโกนหาไอ้ล่ำแล้ว แล้วมันเก็บถ้ำไว้ไหนวะ เดี๋ยวผมขอหาถ้ำไอ้ล่ำก่อนนะ ถ้าเกิดว่าไม่เจอจริงๆเนี่ย ผมจะตะโกนหามันแล้ว ตอนนี้นี่เหงื่อผมแตกหมดแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าจะเจอถ้ำไอ้ล่ำมันหรือเปล่า วันนี้นะครับ ผมได้เข้ามาถ้ำไอ้ล่ำแล้ว ไอ้ล่ำเว้ย ไอ้ล่ำ
อะไร
กูหาถ้ำมึงตั้งนานเว้ย ไปไปนู่นไป เข้าไปก่อน ถ้ำมึงนี่แม่งโอ้ยหายากเหลือเกิน
ระวังค้างคาวนะค้างคาวเพียบเลยลุง
ขอบใจมากที่เป็นห่วง แป๊บหนึ่งนะ โอ้โหถ้ำไอ้ล่ำมัน ไปไป
เจอค้างคาวด้วยเหรอ
ไปเข้าไปนั่งก่อนเว้ยล่ำ
นี่มาตรงขวานี่
โอ้ยแถวนี้นี่นะ ครั้งแรกเลยที่ได้ถ่ายถ้ำไอ้ล่ำแบบนี้ ถ้ำไอ้ล่ำเนี่ยมันมีรูเข้าไปนะครับ เข้าไปเนี่ยจะเป็นที่ซ่อน แต่ว่าทางเข้ามาเนี่ย ทางเข้ามาเนี่ยผมไม่ได้ถ่ายนะครับ ผมไม่อยากให้คนภายนอกเนี่ยได้เห็นทางเข้าไอ้ถ้ำไอ้ล่ำนะครับ เดี๋ยวมันจะไม่ดีเอา คิดว่าดีไหมถ้าคนอื่นมาเห็นถ้ำมึงเนี่ยไอ้ล่ำ
ไม่ดีเท่าไหร่หรอก
ไอ้ลำ มึงตะโกนเรียกกูเมื่อวานเนี่ยมึงมีอะไรวะ
เจอทองแล้ว
เจอแล้วเหรอ
ใช่
อยู่ไหนวะ
เอาไปแอบที่ใหม่แล้ว
ก็ดี อย่างน้อยเนี่ยมึงก็มีทองเนี่ยเป็น ของต่างหน้านะ ครอบครัวมึงไม่มีใช่ไหม
ใช่
อย่างน้อยเนี่ยทองก็เป็น เหมือนกับว่า เพื่อนนอนกอดเอาไว้ให้กับมึงนะ ไอ้ลำไอ้นี่มันขี้ขังขาวเหรอวะ
ใช่
โอ้ยเป็นก้อนเป็นก้อนเลย ข้างในนี้เนี่ยบินเต็มเลยนะ
หนึ่งตัวสองตัวเลย
ดูสิครับ นี่จะเป็นค้างคาวนะ มันนอน ในถ้ำของไอ้ลำมัน โอ้ยข้างในนี่ก็มีเสียงอีกเต็มเลย ไอ้ลำมันอยู่แถวในถ้ำนี่มึงไม่กลัวเหรอวะ
ไม่กลัว
ไม่กลัวเลย
ใช่
ถ้ำไอ้ลำมันนะครับ รูเนี่ยมีเยอะแยะเลย โอ้ยหลายตัวเลยนะบนหินนั่นน่ะ ดูสิครับ มันจะมาดูดเลือดกับบ่าวไว้ลำ
ไม่โดน
ไปไปเดี๋ยวพาออกไปข้างนอกก่อนดีกว่านะ โอ้ยมาแล้ว มันเริ่มโผล่ออกมาหลายตัวแล้วไป นำทางออกไปเลยลำ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าออกไปทาง ออกแล้วเมื่อไหร่นะครับผมจะต้อง ปิดหรือว่าไม่ให้เจอทางเข้าทางออกนะ ผมไม่อยากให้ ใครเนี่ยมาเห็น เส้นทางในการมาถ้ำไอ้ลำแบบนี้นะครับมันไม่ดี ใช่ไหมเว้ยไอ้ลำ
ใช่
เดี๋ยวพาไอ้ลำออกไปก่อนนะครับ ไอ้ลำเนี่ยเหมือนจะเคยมีคนเลี้ยงนะครับ เพราะว่าการพูดกันจามันเนี่ย เหมือนได้รับการสั่งสอนมา ปกติแล้วเนี่ย คนที่อยู่ในถ้ำแบบนี้เนี่ยจะพูดคำหยาบนะครับ งั้นผมขอออกไปก่อนนะครับ ห่างจากถ้ำไอ้ลำเนี่ยไกลมากเลยนะ พาไอ้ลำออกมาข้างนอกก่อน ผมอยู่ข้างในเนี่ย ไม่ไหวนะมันกิน มีกลิ่นของ พวกมูลของค้างคาวนะเยอะมาก ไม่รู้ว่าไอ้ลำเนี่ยมันอยู่ได้ยังไง คือทองตอนนี้เนี่ยไม่ได้อยู่ในถ้ำนี้แล้วใช่ไหม
ใช่
เฮ้ยลำมันก็ไปเก็บไว้ไกลแล้วนะ โชคดีที่มันเนี่ยได้ทองกลับมา เอ้ยลำ แถวนี้นี่มีคนรู้จักกี่คนวะ
ไม่มีสักคนเลย
มันจะจริงเหรอ
จริง
แต่ผมเนี่ยก็พอจะเชื่อนะเพราะว่า ผมเดินเนี่ย โอ้โห ผมเดินมาหลาย ชั่วโมงนะกว่าจะหาถ้ำไอ้ลำเจอ ทำเอาเหงื่อผมเนี่ยแตกท่วมเลย ถ้ามันเนี่ยเริ่มลับจริงๆ คือเมื่อกี้เนี่ยผมไปหาฝั่งโน้นมานะ หาไม่เจอหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ โอ้ย อย่างน้อยเนี่ยวันนี้ลำเนี่ยมันก็ได้ทองกลับมาแล้ว รอบๆนี้เนี่ยเต็มไปด้วยหิน เยอะเหลือเกินนะครับ ไอ้ลำมึงเดินแถวนี้เนี่ยมึงเมื่อยไหมวะ
ไม่เมื่อย
เอองั้นแค่นี้แหละเว้ย กลับกูขอกลับก่อนเว้ย เหนื่อยละ หาถ้ำมึงวันนี้เนี่ย โอ้ยเหงื่อแตก เอ้ยล่ำมึงจับได้แล้วนะได้ยินไหม
ได้
เดี๋ยวกูจะกลับแล้ว ยังไงเนี่ยขอให้มึงโชคดีนะ
ขอให้มึงโชคดีเหมือนกัน
โอเคงั้นกลับแล้ว ก็ถึงเวลาที่ผมเนี่ยต้องกลับแล้วนะครับ ผมก็ขอแสดงความยินดีให้กับไอ้ล่ำมันด้วย ที่มันเนี่ยได้มาเจอกับ ทองมันแล้ว เดี๋ยวเราเนี่ยก็เดินทางกลับกันดีกว่านะ โอ้บรรยากาศแถวนี้เนี่ยไอ้ล่ำมันเนี่ย เย็นมากเลยนะ ผมนึกว่าผมอยู่ห้องแอร์ซะอีก